สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเดียในช่อง dearrulez นะคะ แล้วก็น้องหมาตัวเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคือกลายพันธุ์แล้ว ตอนนี้แบรี่กลายเป็นหมาจิ้งจอกแล้ว ผสมกับชิบะด้วยดูสิ ไม่เหมือนหมาปอมเลยเนาะ <laughs> โอเค ไปเถอะไปเถอะ วันนี้นะคะเดียจะมาพูดถึงเรื่อง ไอ ที นะคะ ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับ ไอ จี โดนแฮ็กนั่นเอง เพราะว่าเดียเนี่ยเพิ่งได้ ไอ จี คืนนะคะ หลังจากโดนแฮ็กไปแล้ว หนึ่ง เดือน แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบว่าเออช่วงที่แบบอาจจะเป็นเพราะโควิดหรือเปล่า หรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่าทำให้ทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะคนในประเทศไทยนะคะ โดนแฮ็ก ไอ จี เยอะมาก รอบๆตัวเดียเนี่ยก็จะมีทางเจ้าของ ไอ จี ขายสินค้า เซเลบริตี้แล้วก็ดาราหลายๆคนนะคะ ก็โดนส่งข้อความคล้ายๆกัน เดียก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อให้คนที่ดูวันนี้แบบว่าป้องกันตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นคนดังเท่านั้นที่ถูกแฮ็กเพราะว่าอะอย่างเดียเนี่ยเดียถูกแฮ็กเลยทั้งที่เดียก็แบบไม่ได้แบบคนตามเป็นล้านนึกออกปะคะบางทีเนี่ยหลักเป็นแบบหลักพันน่ะก็โดนแล้ว เพราะว่าเหมือนแบบมัน random มันเอาใครได้ก็เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีว่า หนึ่ง ดูยังไงว่า message เนี้ยจริงหรือปลอม สอง คือถ้าโดนแฮ็กแล้วเราจะทำอะไรให้เร็วที่สุดให้เราเนี่ยป้องกันแล้วก็พยายามเอา ไอ จี ของเราคืนมาให้ได้นะคะ โอเค ขอเล่าก่อนอื่นเลยนะคะว่าทำไมเดียถึงโดนแฮ็ก ไอ จี ได้ นั่นก็คือเกิดจากความโง่และก็ความรู้เท่าไม่ถึงการของเดียนั่นเอง เดียมี ไอ จี ชื่อ Glit Style แล้วใน Glit Style เนี่ยมันจะมี ไลน์ ใช่ไหมคะ บอกว่าให้ add ไลน์นี้มาเพื่อซื้อของของเดียได้อะไรอย่างงี้ ทีนี้แฮกเกอร์มันมาจากไหนไม่รู้มันก็ add ไลน์เข้ามาคุยกับเราใน ไลน์ Official แล้วก็บอกว่าเนี่ย Instagram ขายของของคุณเนี่ยทำผิดกฎหมายแบบทำผิดกฎ Instagram สักอย่าง เราก็ตกใจว่าเฮ้ยเราขายของอะไรผิดกฎหมายหรือเราไปทำแบบเออละเมิดสิทธิอะไรใครหรือเปล่าเราก็กลัวไงคะด้วยความตกใจเขาก็บอกว่าถ้าคุณอยากให้เราตรวจสอบ Account ว่า Account คุณไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยก็ให้คลิกไปที่ลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปเพื่อยืนยันด้วยความที่เดียไม่รู้เลยก็คลิกเข้าไปแล้วก็ใส่ password กับ username ของ Glit Style ลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบ เขาบอกว่าโอเค เราทำการตรวจสอบผิดพลาด Account ของ you ไม่ได้มีปัญหาอะไร you ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ก็คือได้คืนมาจบไม่โดนแฮ็กอันนี้คือไม่โดนแฮ็กผ่านไป สาม ชั่วโมง ทักมาใหม่ ทักมาที่เดิมก็คือใน ไลน์ Glit Style เลย แล้วก็ทักมาบอกว่าเนี่ย Instagram dearrulez มีติ๊กฟ้าได้ยังไง ไปซื้อติ๊กฟ้ามาผิดกฎหมายหรือเปล่า ให้ตรวจสอบ Account อีกรอบนะคะ เราก็เลยตกใจเราไม่คิดว่าเป็นแฮกเกอร์เพราะรอบแรกเนี่ยได้ Instagram ต้มหูคืนไง รอบที่ สอง ก็เลยคีย์ข้อความเหมือนเดิมไป พอคีย์เสร็จแล้วตอนเนี้ย Instagram ของ dearrulez ก็คือโดนเด้งออกเพราะว่าแฮกเกอร์มันเปลี่ยน password ทันทีเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็ถามเราต่อว่าอีเมลของคุณที่ใช้สมัคร Instagram คืออะไร ก็คือ สอง ตัวเนี้ย password ไม่ตรงกันเลยนะคะ แต่มันหลอกถาม สอง รอบ ทีนี้มันก็บอกว่าเหลืออย่างหนึ่งที่จะต้องพิสูจน์ตัวตนว่า you เป็นเจ้าของ Account นี้จริง แล้วฉันจะคืน Instagram ให้ต้องบอก โอ ที พี ที่ส่งมาในเบอร์โทรศัพท์ แต่ความโชคดีในความโชคร้ายของเดียเนี่ยก็คือ โอ ที พี เนี่ยที่ส่งไปเป็นเบอร์สิงคโปร์ เพราะเมื่อก่อนเดียอยู่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ ทีนี้เดียก็เลยบอกว่าไม่มี โอ ที พี ให้ไม่รู้ password เพราะว่าเป็นเบอร์เก่าที่สิงคโปร์ อ่ะ ต่อไปจะพูดถึงวิธีการนะคะ กู้คืน Account ของเรา ถ้าหลาย ๆ คนเนี่ยโดนเตะออกจาก Instagram แล้ว ขอให้รีบเข้าไปในอีเมลของตัวเองนะคะ เพื่อดูว่ามี message อะไรส่งมาเตือนไหม คือแฮกเกอร์เนี่ยมันจะเข้าไปในอีเมลของเราก่อน เพื่อไปลบข้อความที่ Instagram เตือนมาทั้งหมดเลยนะ แล้วพอเสร็จถ้าเราเราเข้าไปอ่ะเราก็จะไม่เห็นอะไรเลย ดังนั้นอยากจะบอกว่าใครที่โดนเตะออกมาจาก Instagram ตัวเอง แล้วโดนเปลี่ยน password เนี่ย สิ่งแรกที่ทำภายในแบบวินาทีนั้น ถ้ารู้ตัวเร็วที่สุดนะคะ ก็คือเข้าไปอีเมลตัวเอง แล้วก็ไปหาว่า Instagram ได้ส่งอีเมลอะไรมาเตือนไหม ถ้า Instagram ส่งมาเตือนทันเนี่ย คลิกคำว่า secure your account ได้ ถ้าทุกคนไม่เจออีเมลนะ เข้าไปดูในกล่องข้อความที่ delete ถ้าไม่มีเนี่ย search Google เลยว่า Hotmail Gmail แต่ละอย่างเนี่ยมีวิธีกู้อีเมลที่ delete ทิ้งมาได้ด้วย ภายใน สามสิบ วันนะคะ เราจะกู้มาได้ เดียก็เลยกู้อีเมลที่ถูก delete กลับมาได้ แล้วก็จะเห็นหลักฐานทั้งหมดเลยว่าแฮกเกอร์ delete อะไรทิ้งไปบ้าง แฮกเกอร์ของเดียนะคะ เป็นคนตุรกีนะคะ กระบวนการเนี้ยมาจากตุรกี เพราะว่าคนที่เดียรู้จักหลาย ๆ คนที่โดนแฮกอะก็เป็นกระบวนการเดียวกันเลย ต่อมานะคะ ถ้าอีเมลอะเจอทีหลังแล้วกู้ไม่ได้แล้วอะคลิกว่าแบบ secure your account แล้วเขาบอกว่าลิงก์ใช้ไม่ได้แล้วทำยังไงต่อ อันนี้นะคะ เราก็จะต้องเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะ กด need more help นะคะ ตรงนี้ need more help พอคลิกเข้าไปเสร็จเนี่ย มันจะมีให้เขียนว่าแบบว่า ฉันคิดว่า account ของฉันโดนแฮกเขาจะให้เราเขียนว่าอีเมลตั้งต้นที่ใช้สมัครงาน Instagram คืออะไร แล้วพอเสร็จเขาก็จะมี auto message นะคะ เป็น robot ส่งกลับมาที่อีเมลของเรา บอกว่าให้เราถ่ายรูปหน้าตัวเอง พร้อมกับเลขรหัสของ Facebook นะแล้วเราก็ถือเป็นแบบ paper อย่างเงี้ย ถือแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือเรา แล้วก็รหัสที่เราได้คืออะไร แล้วก็อันนี้เป็นการพิสูจน์ตัวเอง แต่ว่าก็ต้องรอนะคะ ประมาณ สาม อาทิตย์ ตอนนี้อเมริกาก็คือ หนึ่ง คือเรื่องโควิด สอง คือเออเขา work from home กัน แล้วก็ด้วยความที่ Facebook เนี่ยเขาทำงานช้าอยู่แล้ว ดังนั้นบางคนก็อาจจะรอถึง หนึ่ง เดือนของเดีย total เบ็ดเสร็จก็คือประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันค่ะกว่าจะได้คืนเนาะ ทีนี้ทางเดียเนี่ยนะคะก็ได้ไปปรึกษากับทางกระทรวงเทคโนโลยีด้วยว่าทำยังไงได้บ้าง แล้วก็ไปแจ้งความด้วย เราจะต้องมีหลักฐานการแจ้งความว่าแบบเอ้ยเราถูกแฮ็กวันที่เท่าไหร่จากตำรวจนะคะ ถึงจะน่าเชื่อถือ พอได้ ไอ จี คืนมาเสร็จใช่ไหมคะ ก็ลองเช็คดูในหน้า archive ตรงนี้นะคะว่ามีรูปอยู่ไหม เพราะบางทีจริง ๆ แล้วอะพวกเนี้ยมันไม่ได้ลบรูปเราทิ้ง แต่รูปเราอะมันถูกซ่อนอยู่แทน ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเพราะตอนนี้ในโซเชียลมีเดียก็ถือเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งในชีวิตของเราหลาย ๆ คนนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยมี business ในนั้น หรือว่าแบบไว้ใช้ติดต่อเพื่อน มีข้อมูลสำคัญต่างๆ ก็อย่าไปบอก password อะไรยังไงกับใครนะคะ จะได้ไม่เดือดร้อนเหมือนเดียแล้วมานั่งปวดหัวที่หลังเนาะ โอเค ก็ฝากไว้นะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็รักษาข้อมูลของตัวเองไว้ดีๆด้วย โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ